คาถาอาราธนาพระเครื่อง วันนี้เราจะพบเห็นผู้คนนิยมบูชาพระเครื่องกันมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมักจะห้อยพระเครื่องติดตัวกัน บางรุ่นมีมูลค่าเป็นล้านเป็นแสนอยู่หลายรุ่นหลายองค์ โดยมากแล้วมักจะห้อยติดตัวออกจากบ้าน จะด้วยศรัทธาหรือเพื่อสร้างความมั่นใจ ก็คว้ามาคล้องคอ หรือบางรายก็ดีหน่อย นำพระเครื่องมาใส่ที่มือ แล้วพนมมือไหว้หนึ่งครั้งหรือสามครั้งแล้วก็นำมาคล้องที่คอแล้วเดินออกจากบ้าน อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นสิริมงคล และทำให้พระเครื่องขลังและศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรุ่นไหน ราคานับล้านนับแสนตลอดจนถึงพระเครื่องที่บูชากันองค์ไม่กี่บาท หรือได้มาเปล่าๆซึ่งนิยมแถมมากับหนังสือพระ นิตยสารพระเครื่อง หรือแจก ย่อมขลังและศักดิ์สิทธิ์ดีนัก หากรู้จักวิธีบูชาท่าน หรืออาราธนาท่านให้คุ้มครองเรา ซึ่งมีวิธีการง่ายๆและไม่ยุ่งยากดังนี้ ก่อนที่จะนำพระเครื่องมาสวมคอ หรือนำติดตัวไปทำธุรกิจเพื่อเป็นสิริมงคล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆพร้อมกับมีโชคดี ท่านควรนำพระเครื่องมาพนมมือแล้วบูชาพร้อมกับกล่าวพระคาถาว่า พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม แล้วการอาราธนาพระเครื่องก่อนจะสวมคอ หรือนำติดตัวไปทุกครั้งทำให้พระเครื่องได้รับการอาราธนาด้วยพระคาถานี้ก็จะขลังและศักดิ์สิทธิ์ดี